J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์อีกครั้งนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะครูเบียร์จะอยู่ในหัวข้อเรื่อง
วัฏจักรของน้ำ การระเหย การที่น้ำในแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร กลายเป็นไอเมื่อได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ เรียกว่าการระเหย การควบแน่น หมายถึงการที่ไอน้ำในบรรยากาศเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวในรูปของเมฆ เมื่อได้รับความเย็น เรียกการควบแน่น การเกิดฝน เป็นปรากฏการณ์ของการเกิดการรวมตัวของน้ำในอากาศ เกิดเป็นฝนและหิมะตกสู่พื้นโลก ซึ่งส่วนใหญ่ตกลงสู่พื้นที่มหาสมุทรบางส่วนก็จะซึมลงดินและไหลลงสู่แหล่งน้ำ เรียกการเกิดฝน การรวมตัวของน้ำ การที่น้ำไหลรวมตัวกันสู่แหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆต่อไป เรียกการรวมตัวของน้ำ วัฏจักรของน้ำนะคะ ก็จะมีการระเหยของไอน้ำ จากการระเหยก็จะขึ้นไปเป็นการควบแน่นของเมฆนะคะ แล้วก็ตกลงมาเป็นการเกิดฝน และหล่นลงมากลายเป็นน้ำนะคะ ที่อยู่ในแม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทรต่างๆ มาลองทายวัฏจักรของน้ำกันก่อนค่ะ หมายเลขใดคือหยาดน้ำฟ้า หมายเลข สี่ แปด และ เก้า นะคะ สี่ จะเป็นฝนนะคะ แปด เป็นหิมะ และ เก้า เป็นลูกเห็บค่ะ หยาดน้ำฟ้าก็คือทุกสิ่งอย่างนะคะที่หล่นมาจากฟ้า ไม่ว่าจะเป็นฝนหิมะ หรือลูกเห็บค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำคือ นี่ไง เราเองก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต้องมีความร้อนนะคะ ถึงจะทำให้น้ำเนี่ยระเหยขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆได้นะคะ จึงเกิดฝนและวัฏจักรของน้ำได้ ต่อมานะคะ น้ำค้างมีกระบวนการเกิดเหมือนกับหมายเลขใด เหมือนกับการควบแน่นนะคะของเมฆนั่นเองค่ะ ก็คือหมายเลขสามนะคะ เหมือนกับเมฆ ต่อมานะคะ เมฆจะอยู่ในสถานะ ของเหลวนะคะ เมฆจะอยู่ในสถานะของเหลว เนื่องจากนะคะ เมฆเนี่ยก่อตัว กันนะคะ เป็นหยดน้ำใหญ่ๆ ควบแน่นแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง น้ำบนดินได้แก่หมายเลขใดคะ น้ำบนดินนะคะ ก็จะได้แก่หมายเลข ห้ากับเจ็ดค่ะ จะเป็นน้ำบนดินก็คือเราสามารถสังเกตได้นะคะ พวกแม่น้ำลำคลองต่างๆ แหล่งน้ำใดที่มีรสเค็ม รสเค็มก็ต้องเป็น มหาสมุทร ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหมายเลข ห้าค่ะ นะคะ เมื่อเราทราบวัฏจักรของน้ำแล้วนะคะ รู้แล้วว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยมาจากแหล่งไหน และอยากรู้ไหมคะว่าน้ำบนโลกเนี่ยนะคะ มีปริมาณเท่าไหร่ เราจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยเห็นโลกเรานะคะ เป็นสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าพื้นน้ำนะคะ เยอะกว่าพื้นดิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นน้ำเนี่ยที่บอกว่าเยอะมีเท่าไหร่ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบสัดส่วนปริมาณของน้ำนะคะ ที่อยู่บนโลกในแต่ละแหล่ง เปรียบเทียบทั้งหมดเนี่ย แทนขวดน้ำทั้งหมดเลย แทนน้ำบนโลกนะคะ จากนั้นเนี่ย แบ่งน้ำ สิบเก้าจุดห้า ขวดก็คือ สิบเก้า ขวดกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งออกมาเป็นน้ำเค็มทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นคะน้ำเค็มนะคะ เราใช้ไม่ได้กินไม่ได้ อีกครึ่งขวดนะคะ จะแทนแหล่งน้ำจืดค่ะ จากนั้นนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย เอ่อ ของครึ่งขวดนะคะ คือน้ำจืดที่กินไม่ได้ใช้ไม่ได้ค่ะ แต่เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่เป็นแหล่งน้ำจืดที่สามารถกินได้ จากนั้นยังสามารถแบ่งออกมานะคะ เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใช้ได้ทันที มีเพียงแค่สองลูกบาศก์เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ เมื่อสรุปแล้วเนี่ย ยี่สิบ ขวดนะคะ แทนน้ำทั้งหมดบนโลก แต่สามารถใช้เพียงแค่สองลูกบาศก์เซนติเมตร หรือแค่หนึ่งช้อนหนึ่งหยดเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มีปริมาณน้อยมากเลย หากเปรียบเทียบน้ำทั้งหมดนะคะบนโลก สองหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่น้ำจืดที่เราใช้ได้จริงๆแล้วเนี่ยมีเพียงแค่สองลูกบาศก์เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยนะคะบนโลกเราเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากรูปภาพนะคะ น้ำเค็มเนี่ยจะเทียบกับมหาสมุทรมีหนึ่งถังเลย กลายเป็นน้ำแข็ง ธารน้ำแข็ง น้ำใต้ดินเนี่ย ก็คือหนึ่งแก้วนะคะ แต่สามารถนำมาใช้ได้เพียง ถ้าเทียบใหญ่ๆแล้วเนี่ย เพียงหนึ่งหยดเท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่าน้ำเนี่ยมีน้อยมากเลย ดังนั้นเวลาเราใช้น้ำนะคะ ควรที่จะใช้ให้ประหยัดที่สุดเลยค่ะ มาถึงการบ้านของเราแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ออกแบบแผ่นป้าย ประหยัดน้ำค่ะ จะทำยังไงให้คนเนี่ยหันมาประหยัดน้ำได้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบมาเป็นแผ่นป้าย เป็นชิ้นงาน แล้วนำมาส่งวันเปิดเรียนนะคะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ
J S B on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom, dia, da, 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 boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Janta Siri now and forever. Whoa, whoa. I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
J S B is a wonderful world. J S B, J S B on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting.
Waiting for me, we waiting for eternity.